กงไก่ สี่พัน ค่าส่งอย่างเดียว พันสามร้อย ส่งมาจากไหนวะเนี่ย ครั้งที่แล้วบอกไปว่าไม่กินตีนไก่ แม่จูนเลยส่งมาให้ทั้งหมดนี่กินกันยันลูกบวชเลยหม้อแม่จูนเวอร์ชั่นเนื้อล้วนไม่มีตีนมีเลือดด้วยรักมาก ไก่มันเด้งว่ะไม่เละไม่แข็งก็คือดูในหม้อประมาณเจ็ดแปดอันอะไม่รวมเลือดโอ้โหเลือดแม่งใช้เลือดทั้งหมดตัวเลยปะเนี่ย เลือดเด้งมากเลยไม่มีกลิ่นคาวใดๆทั้งสิ้นเลือดไม่ใช่เครื่องในหรอกแต่เลือดอยู่ในไก่นะน่องเบิ่มเบิ่มคำเดียวหนึ่งน่อง อืมไก่นุ่มเกินตายตายตายมะเขือเขาไปเลือกมาจากสวนไหนวะทำไมมันไซส์มันได้ประมาณนี้หมดเลยวะเขือยังกรุบแม่งเอ้ยอยากกินตับไปอยู่ในตีนไก่ซะอีกจริงๆแล้วตับควรจะนับอยู่ในหมวดเดียวกับเลือดเพราะว่าที่อยากกินแม่จูนควรจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดก็คือในนี้ควรจะมีตับด้วยเรื่องมากชิบหายเลยช่องเนี้ยไปคอมโบ อร่อย เก้าจุดห้า ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่เนื้อออสมันคือที่หนึ่งอันนี้ สี่ห้า คนเหมือนเดิมคุ้มๆไม่ต้องถามสั่งมาเลย The best ว่ะใครมีเมนูคนดังอยากให้ลองคอมเมนต์มาหรือจะส่งมาก็ได้เดี๋ยวมาชิมให้ดูจะใส่ยาพิษมานะ